ฮาร์ดไดรฟ์ควอนตัมใกล้เป็นจริง หลังนักวิทยาศาสตร์ไขปัญหาเก่า 10 ปีสำเร็จ นักวิทยาศาสตร์ในออสเตรเลียกล่าวว่า พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคสำคัญ ในการพัฒนา Scalable Quantum Computer หรือคอมพิวเตอร์ควอนตัมแบบปรับขนาดได้ รวมไปถึงการจัดเก็บข้อมูลควอนตัมในทางปฏิบัติที่ทำได้จริง นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า พวกเขาได้ไขปัญหาเก่าแก่ที่มีมานานกว่าทศวรรษ ซึ่งอาจจะทำให้แนวคิดของฮาร์ดไดรฟ์ควอนตัมเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น โดยวิธีแก้ปัญหานี้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบ และการแก้ไขข้อผิดพลาดประเภทใหม่ เพื่อรักษาเสถียรภาพของคิวบิต ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของข้อมูลในรูปแบบควอนตัม คิวบิตหรือควอนตัมบิตมีการทำงานคล้ายกับบิตที่เป็นหน่วยย่อยที่สุดของข้อมูล ในระบบคอมพิวเตอร์แบบทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน แต่ความพิเศษของคิวบิตก็คือมันสามารถมีสถานะที่เป็นได้ทั้ง0และ1ในเวลาเดียวกัน โดยหลักการนี้นำมาจากการซ้อนทับของควอนตัมในกลศาสตร์ควอนตัมที่ว่าอะตอมหนึ่งตัวสามารถอยู่ได้หลายตำแหน่งในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะแตกต่างจากบิตที่มีสถานะเป็นได้แค่0หรือ1เท่านั้น นักวิจัยอ้างว่าหากเราสามารถปรับขนาดได้สำเร็จ เทคนิคดังกล่าวอาจช่วยปูทางไปสู่ระบบหน่วยความจำควอนตัมที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งสามารถจัดเก็บข้อมูลควอนตัมในปริมาณมหาศาลได้ โดยนักวิจัยได้กล่าวในแถลงการณ์ว่าความก้าวหน้าในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัมแบบปรับขนาดได้ สถาปัตยกรรมฮาร์ดแวร์แบบ modular ซึ่งเป็นการรวมเอาคิวบิตที่เชื่อมต่อกันหลายพันตัวไว้ในวงจรรวมที่กำหนดเอง โดยสถาปัตยกรรมนี้ถูกเรียกว่าระบบควอนตัมบนชิป ซึ่งจะทำให้นักวิจัยสามารถปรับแต่งและควบคุม array คิวบิตที่หนาแน่นได้อย่างแม่นยำ โดยชิปหลายตัวสามารถเชื่อมต่อกัน โดยใช้เครือข่ายออปติกเพื่อสร้างเครือข่ายการสื่อสารควอนตัมขนาดใหญ่ขึ้นมา การสร้างระบบหน่วยความจำควอนตัมที่มีความกระทัดรัดมากขึ้น จะช่วยให้เราสามารถลดค่าใช้จ่ายทางกายภาพของคิวบิต และจะทำให้การค้นพบนี้ปูทางไปสู่การสร้างฮาร์ดไดรฟ์ควอนตัมที่มีความกระทัดรัดมากยิ่งขึ้น ซึ่งถือเป็นระบบหน่วยความจำควอนตัมที่มีประสิทธิภาพสูง และมันก็สามารถจัดเก็บข้อมูลควอนตัมในจำนวนมากได้อย่างไม่น่าเชื่อ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง ในการประมวลผลควอนตัมอยู่ที่การจัดการข้อผิดพลาดที่รบกวนการคำนวณ โดยคอมพิวเตอร์ควอนตัมจะอาศัยคิวบิตซึ่งเป็นหน่วยข้อมูลควอนตัมขนาดเล็กที่มีความอ่อนไหวอย่างยิ่ง ต่อการรบกวนจากสิ่งแวดล้อม เช่นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า โดยการรบกวนสถานะควอนตัมที่ละเอียดอ่อนของคิวบิตแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม มันอาจส่งผลให้เกิดการสูญเสียข้อมูล และอาจเกิดข้อผิดพลาดในระบบควอนตัมได้ เป็นเวลาหลายปีที่นักวิจัยพยายามหาวิธีในการรักษาให้คิวบิตเหล่านี้ และข้อมูลควอนตัมที่คิวบิตเหล่านี้มีอยู่ ให้มีความเสถียรภาพ โดยการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระบบควอนตัมมักจะทำได้โดยการจัดระเบียบคิวบิตในโครงสร้างผลึกที่ปฏิบัติตามการเรียงลำดับแบบโทโพโลยี ซึ่งเป็นการเรียงลำดับเชิงเส้นของจุดยอด ในกราฟแบบไม่มีวงจรที่มีทิศทาง โดยที่จุดยอดแต่ละจุดจะปรากฏหลังจุดยอดก่อนหน้า ซึ่งการเรียงลำดับแบบโทโพโลยีใช้เพื่อแสดงลำดับความสำคัญ ระหว่างเหตุการณ์ต่างๆ และมันก็มีประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างแบบจำลอง ความสัมพันธ์ Input-Output ของวงจรเชิงผสม นักวิจัยได้อธิบายว่าเป้าหมายแห่งชัยชนะ คือการใช้คิวบิตทางกายภาพให้น้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ในการจัดการข้อผิดพลาดเมื่อมันเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม วิธีการแก้ไขข้อผิดพลาด 3 มิติ ที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้น สามารถจัดการข้อผิดพลาดได้เฉพาะคิวบิตแถวเดียวเท่านั้น ซึ่งมันจะจำกัดปริมาณข้อผิดพลาดที่สามารถจัดการได้ เมื่อระบบเติบโตขึ้น อย่างไรก็ดี นักวิจัยสามารถเอาชนะปัญหานี้ โดยการพัฒนาสถาปัตยกรรมสำหรับการแก้ไขข้อผิดพลาด ที่ใช้โครงสร้างผลึกคิวบิต 3 มิติ ที่จัดระเบียบโดยรหัสทางโทโพโลยี ซึ่งจะช่วยให้สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้ บนพื้นผิว 2 มิติ ภายในโครงสร้าง 3 มิติ แทนที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดในมิติเดียวเท่านั้น โดยโครงสร้างนี้สามารถจัดการกับข้อผิดพลาดได้มากขึ้น เมื่อระบบเกิดการขยายตัว โดยมันจะแก้ไขข้อผิดพลาด บนพื้นผิว 2 มิติที่กว้างขึ้น ภายในโครงตาข่าย 3 มิติ นั่นจึงทำให้มันสามารถปรับขนาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดมินิก วิลเลียมสัน นักวิจัยจากสถาบันนาโนของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ และคณะผู้ทำงานฟิสิกส์ของเขา ได้กล่าวในแถลงการณ์ว่าเรายังคงมีอุปสรรคสำคัญที่เราต้องเอาชนะให้ได้ ในการพัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัมสากล และหนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เราจำเป็นต้องใช้คิวบิตส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นสวิตช์ควอนตัมที่ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญ เพื่อระงับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ภายในเทคโนโลยีนี้ โดยสถาปัตยกรรมควอนตัมที่เราเสนอนั้น จะต้องใช้คิวบิตน้อยลง เพื่อระงับข้อผิดพลาดที่มากขึ้น ซึ่งจะทำให้เรามีอิสระมากขึ้นสำหรับการประมวลผลควอนตัมที่มีประโยชน์ได้ ศาสตราจารย์สตีเฟน บาร์ตเลตนักทฤษฎีควอนตัมและผู้อำนวยการสถาบันนาโนของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ได้กล่าวเพิ่มเติมในแถลงการณ์ว่าความก้าวหน้าในครั้งนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างรวมไปถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์ควอนตัมในอนาคตซึ่งจะทำให้ผู้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ควอนตัมได้ง่ายขึ้นและใช้งานได้จริงมากขึ้นสำหรับการใช้งานที่หลากหลายตั้งแต่การเข้ารหัสไปจนถึงการจำลองระบบควอนตัมหลายตัวที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น คอมพิวเตอร์ควอนตัมมีแนวโน้มที่จะสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วซึ่งอาจต้องใช้เวลาเป็นทศวรรษจนกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกจะช่วยไขปัญหาต่างๆได้ซึ่งการที่จะบรรลุประสิทธิภาพดังกล่าวก็จำเป็นต้องอาศัยการสร้างระบบที่มีหน่วยย่อยที่เชื่อมต่อกันเป็นล้านหน่วยหรือที่เรียกว่า qubit โดยการสร้างและการควบคุม qubit จำนวนมากในสถาปัตยกรรมฮาร์ดแวร์ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างพยายามบรรลุให้ได้ และหากพูดถึงฮาร์ดไดรฟ์หรือที่เรานิยมเรียกกันว่าฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ที่ถูกใช้ในเชิงพาณิชย์ตัวแรกเกิดขึ้นในปี 1956 นั่นคือ IBM 305 RAMAC ซึ่งเปิดตัวในปี 1957 โดย Drive นี้มีความจุอยู่ที่ 5 เมกะไบต์และใช้ดิสก์แบบหมุนในการจัดเก็บข้อมูล โดย IBM 305 RAMAC ถือเป็นฮาร์ดดิสก์เชิงพาณิชย์ตัวแรกที่ได้มีการวางจำหน่าย ก่อนที่ floppy disk จะถูกคิดค้นในปี 1970 โดยอลันชูการ์ดวิศวกรของ IBM ซึ่งดิสก์แรกมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 8 นิ้ว และสามารถเก็บข้อมูลได้ 80 กิโลไบต์ ก่อนที่ในปี 1971 โรเบิร์ต เดนนาร์ดซึ่งเป็นผู้ร่วมคิดค้นจะย่อขนาดดิสก์ให้เหลือ 5.25 นิ้ว ซึ่งได้กลายมาเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับ floppy disk โดยความจุของดิสก์เหล่านี้ได้เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป โดยได้มีการนำดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว มาใช้ในปี 1981 ซึ่งสามารถเก็บข้อมูลได้ 1.44 เมกะไบต์ Floppy disk เคยเป็นอุปกรณ์หลักในการจัดเก็บและการถ่ายโอนข้อมูลสำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล อย่างไรก็ตาม ความนิยมของ floppy disk เริ่มลดลงในช่วงทศวรรษ 1990 เนื่องจากได้มีเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลแบบใหม่ ที่เชื่อถือได้มากขึ้น เช่น hard drive และ flash drive ก่อนที่เทคโนโลยี USB จะถือกำเนิดขึ้นในปี 1996 รวมไปถึง SSD หรือ Solid State Drive ที่ถูกใช้อยู่ในปัจจุบัน หากเรานับย้อนไทม์ไลน์กลับไป สู่จุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูล จนถึงตอนนี้เราใช้เวลากว่า 7 ทศวรรษในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ จนเราเข้าใกล้ฮาร์ดไดรฟ์ควอนตัมและด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็จะช่วยให้นักวิจัย สามารถสร้างฮาร์ดไดรฟ์ควอนตัมที่สมบูรณ์แบบได้ในเร็ววัน หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด จนผู้ใช้ทั่วไป สามารถเข้าถึงมันได้